เจ้าตัวแอปพลิเคชันที่ชื่อ car_DVR นะครับ แน่นอนว่าแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ได้กับเจ้าตัว Dcam นะครับ Pro 3 นะครับ แล้วก็ Pro 3 Duo ก็คือไม่ว่าจะเป็นรุ่นกล้องหน้าอย่างเดียว แล้วก็รุ่นกล้องหน้าหลังเนี่ยก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วเจ้าตัว Car_DVR เองนี้ก็รองรับกับการใช้งานของกล้องบางประเภท กล้องบางยี่ห้อในตลาดเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดคุณใช้เจ้าตัวแอปพลิเคชันตัวนี้อยู่นะครับ คุณมาดู คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็เดาว่าแม้ว่าจะไม่ได้ใช้ยี่ห้อนี้ คุณอาจจะได้ประโยชน์ไปใช้เหมือนกันนะครับ ภาพเสียงค่อนข้างชัดเจน จะสังเกตได้ว่า ภาพ ไม่กระตุกแล้วเหมือนตอนที่เราดู ในมือถือนะครับ เวลาที่เราต่อ Wi-Fi ในมือถือภาพไม่กระตุกแล้ว และถ้าเกิดเป็นตัวโปรแกรมนี้ครับ เราสามารถที่จะ pinch zoom ได้นะครับ pinch zoom ได้เห็นไหมครับ ผมถึงบอกว่ามันอยู่ที่ตัวโปรแกรมในการเล่นนะครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาต่อกันด้วยวิธีการต่อ Wi-Fi ของเจ้ากล้องรุ่นนี้กันนะครับสำหรับการต่อ Wi-Fi ของเจ้ากล้องรุ่นนี้เนี่ยโดยทั่วๆไปนะครับ กล้องรุ่นนี้เราสามารถที่จะเปิด Wi-Fi นะครับจากตัวกล้องได้ ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าการเปิด Wi-Fi ของตัวกล้องไม่ได้เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต ไม่ได้เกี่ยวกับ 3G ไม่ได้เกี่ยวกับ 4G อะไรแต่อย่างใดนะครับ แต่การต่อ Wi-Fi คือการที่ให้กล้องตัวนี้กระจายสัญญาณ Wi-Fi ออกมา เพื่อให้มือถือเนี่ยเชื่อมต่อนะครับ จะเป็นมือถือสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตได้หมดนะครับ ปกติถ้ากล้องไม่ได้กระจายสัญญาณ Wi-Fi ออกมา จะเป็นรูปสัญลักษณ์แบบนี้ครับ เป็น Wi-Fi แล้วก็มีเครื่องหมายขีดแบบนี้ แปลว่าเขายังไม่ได้กระจายสัญญาณ Wi-Fi ออกมา เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะใช้มือถือดูภาพหรือดาวน์โหลดได้นะครับ ให้เรานะครับกดปุ่มนี้นะครับ กดปุ่มนี้ ปุ่มนี้คือปุ่ม ผมหมุนให้ดูนะครับ คือปุ่มนี้ครับ คือปุ่มขีดขีดเห็นไหมครับ ปุ่มขีดขีดแอบซูมให้ดูนิดหนึ่ง ปุ่มขีดขีดปุ่มนี้นะครับ เรากดปุ่มนี้ค้างไว้ พอเรากดค้างนะครับ สังเกตที่รูป Wi-Fi นะครับ รูป Wi-Fi ของเราจะเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นเครื่องหมายอะไรเอ่ยสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นรูป Wi-Fi ติดขึ้นมาแล้วนะครับ ซึ่งรูป Wi-Fi ตรงนี้หมายถึงว่าตอนนี้เนี่ยตัวกล้องมีการกระจายสัญญาณ Wi-Fi ออกมาเรียบร้อย หลังจากนั้นตอนที่เราจะใช้เนี่ยเจ้า Wi-Fi อย่างแรกเราต้องมีแอปพลิเคชันก่อนครับ ซึ่งแอปพลิเคชันเนี่ยของเราที่เราต้องให้โหลดมาจะชื่อ car_DVR นะครับ ถ้าดูจากหน้าจอนี้ก็คือเป็นเมนูแรกนั่นเอง ซึ่งก็จะเป็น เนี่ยครับแอปตัวนี้ที่เป็นสีขาวดำตัวนี้นะครับ เราโหลดมาแล้วนะครับ เรายังทำอะไรไม่ได้ เพราะเรายังต้องมีการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะต่อ Wi-Fi ก็คือเมื่อสักครู่เราไปเปิด Wi-Fi ของกล้องเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ จากนั้นให้เราเลื่อนลงมาครับ กดปุ่มนี้ นะครับ แล้วให้เราหานะครับ Wi-Fi ที่ชื่อ Dcam Pro 3 Duo กดเข้าไปครับ เขาจะให้เราใส่ password นะครับ ซึ่ง password เนี่ย default password จะเป็น 1-8 ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ เราใส่เสร็จเรียบร้อยเรากดเชื่อมต่อนะครับ พอเรากดเชื่อมต่อเสร็จปุ๊บนะครับ เดี๋ยวหน้าจอเนี่ยมันก็จะขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดคุณใช้เป็นพวก Android นะครับ หรือตระกูล Samsung นะครับพอเราต่อเสร็จเรียบร้อยเขาจะขึ้น notification แจ้งเตือนมาว่าอินเทอร์เน็ตอาจไม่พร้อมใช้งานนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าการขึ้นแบบนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเพราะว่า Wi-Fi ที่เรากำลังจะต่อไม่ใช่ Wi-Fi ที่มี 3G 4G ไม่มีอินเทอร์เน็ต Data แต่มันเป็น Wi-Fi ที่ทำให้ตัวมือถือของเรานะครับเชื่อมต่อกับตัวกล้องตัวนู้นได้แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นนะครับเมื่อไหร่นะครับที่มือถือของเราขึ้นหน้าจอแบบนี้ให้เรากดรักษาการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับหลังจากที่เรากดรักษาการเชื่อมต่อ Wi-Fi เขาจะขึ้นว่าเชื่อมต่อโดยไม่มีอินเทอร์เน็ตซึ่งถูกต้องแล้วนะครับเชื่อมต่อโดยไม่มีอินเทอร์เน็ตจากนั้นเราค่อยนะครับไปกดเข้าสู่ตัวแอปพลิเคชันที่เราดาวน์โหลดมาที่ชื่อ Car_DVR เรากดเปิดนะครับ ถ้าเราสังเกตดูดีๆนะครับที่ตัวหน้าจอกล้องนะครับขออนุญาตซูมให้ทุกคนดูนิดนึงถ้าเราสังเกตดูดีๆจังหวะนี้นะครับพอเราไปดูตรงนี้เราจะเห็นได้ว่าสัญลักษณ์ Wi-Fi ตรงนี้จะเป็นสีเขียวจากตอนแรกเป็นรูปอะไรเอ่ยนะครับก็หมายความว่าตอนนี้เนี่ยมีการเชื่อมต่อกับตัวโทรศัพท์มือถือหรือ device อะไรสักอย่างหนึ่งที่มีการเชื่อมต่อกับเขาแล้วนะครับก็จะเป็นสัญลักษณ์สีเขียวเดี๋ยวเรากลับมาดูที่หน้าจอมือถือกันบ้างนะครับทีนี้พอเราต่อเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะ กดเข้ามาเปิดแอปมันก็จะเข้ามาสู่ในหน้านี้นั่นเองนะครับถ้าเกิดเราต้องการที่จะดูภาพนะครับภาพสดๆว่ากล้องตอนนี้มุมมองของกล้องเป็นอย่างไรให้กดมาที่ Camera นี่ก็จะเป็นการซิงค์ข้อมูลเห็นไหมครับหน้าจอของกล้องหน้าก็จะเป็น แบบนี้ที่เขาถ่ายออกไปเนี่ยเขาถ่ายออกไปแบบไหนเนี่ยมอไซค์วิ่งผ่านไปแบบนั้นนั่นจะเห็นแวบๆวิ่งผ่านไปแบบนั้นก็คือเป็นหน้าจอที่ตอนนี้กล้องเห็นอะไรนะครับเจ้าตัวนี้ก็เห็นแบบนั้นนั่นเองนะครับและถ้าเกิดสมมติเราต้องการที่จะดูกล้องหลังนะครับเรากดปุ่มนี้นะครับกดปุ่มนี้ ก็จะเป็นการดูกล้องหลังนั่นเองนะครับแต่ลองสังเกตดูดีๆว่าเจ้ากล้องหลังเนี่ยเวลาที่บันทึกออกมานะครับ จะสลับซ้ายเป็นขวาซึ่งเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับเพราะว่ากล้องลักษณะนี้โดยทั่วๆไปเวลาที่เราใช้บันทึกนะครับก็จะบันทึกออกมาเป็นซ้ายเป็นขวานะครับและกล้องตัวนี้จริงๆเขาออกแบบมาเพื่อใช้เป็นกล้องถอยหลังไงถ้าคุณสังเกตดูดีๆนะครับกล้องถอยหลังที่ติดมากับรถทั่วๆไปเนี่ยก็สลับซ้ายเป็นขวาเหมือนกันตรงนี้ถามว่าจะกลับซ้ายเป็นขวาได้ไหมบอกได้เลยว่าไม่ได้นะครับไม่ได้แต่คุณอาจจะเอา ภาพจากตรงนี้หรือภาพที่คุณบันทึกมาไปกลับสลับในพวกโปรแกรมตัดต่อวิดีโอทั้งหลายต่างๆก็ได้นะครับซึ่งเดี๋ยวนี้โปรแกรมที่ตัดต่อในมือถือนะครับก็มี KineMaster อย่างเงี้ยครับเอาไปตัดต่อในคอมพิวเตอร์ Adobe Premiere นะครับหรือ Adobe After Effects นะครับก็สามารถทำได้หรือเป็น Sony Vegas ก็ทำได้แต่ก็ดูอะไรที่มันวุ่นวายเกินไปก็จริงๆแค่นี้ก็ได้นะครับสรุปก็คือถ้าเกิดเราจะดูเป็นแค่ข้างหน้า ข้างหลังกดปุ่มนี้ได้นะครับอันนี้เป็นมุมมองที่เราถ่ายอยู่นะครับต่อไปเรามาดูของมีปุ่มอะไรให้เราทำบ้างนะครับถ้าเราสังเกตดูดีๆจริงๆเข้ามาแล้วเมนูก็จะมีอยู่แค่นี้ถ้าเรากดปุ่มนี้นะครับ จะเป็นการถ่ายภาพนิ่ง start taking photo นะครับ ก็จะถ่ายทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับ ถ้าเกิดเรากดปุ่มนี้ที่เป็นสีแดงนะครับเรากด เขาจะพูดว่า record stop เห็นไหมครับ stop video กดอีกครั้งหนึ่ง recording นะครับ ก็แปลว่าบันทึกปกติ ซึ่งเราก็สามารถที่จะดูตรงนี้ได้นะครับ recording ก็คือบันทึกอยู่นะครับ ปุ่มนี้เป็นปุ่มที่ขยายหน้าจอนะครับ ให้จอมันดูใหญ่ขึ้นนะครับ ดูแล้วใหญ่ขึ้นก็คือดูเต็มตานั่นแหละนะครับ เผื่อว่าอยากจะดูอะไร ถ้าถามว่าซูมได้ไหม ในแอปพลิเคชันของ Android มันไม่สามารถที่จะกดซูมเข้าซูมออกได้นะครับ ก็เอาเป็นว่ามันก็พอเห็นชัดเจนอยู่ ชัดเจนอยู่นะครับ และในนี้ก็จะเป็นส่วนที่เราเข้ามาจำได้ใช่ไหมครับ ก็คือส่วน Camera ตรงกลางนั่นเองนะครับ ถ้าใครต้องการที่จะตั้งค่านะครับ กดเข้ามาที่ Setting นะครับ ก็จะมีคำว่า Camera Setting นะครับ กับ How to Connect ก็จริงๆ กดไปที่ Camera Setting ก็ได้นะครับ How to Connect คือเรา Connect ไปแล้วไง คงไม่ต้องดูว่า How to Connect ยังไงนะครับ เพราะตอนนี้เรา Connect อยู่แล้วนะครับ Camera Setting เราตั้งค่าอะไรได้บ้างนะครับ ก็จะมี Video Resolution นะครับ ความละเอียดของวิดีโอ ซึ่งรุ่นนี้นะครับ ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 1080 30 frame rate นะครับ ก็ไม่ต้องตั้งให้ต่ำกว่านี้นะครับ Image Resolution ของรุ่นนี้ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลนะครับ ก็ตั้งไว้ที่ 2 ล้านนะครับ Loop วิดีโอนะครับวิดีโอไฟล์หนึ่งจะให้ไฟล์หนึ่งกี่นาที ก็ตั้งไว้ 3 นาทีก็ดีอยู่แล้ว สังเกตได้ว่าเราไม่ได้ตั้งอะไรเลยนะครับ Sound Indicator น่าจะเป็นเสียงที่ผู้หญิง record start record stop อย่างเงี้ยครับ ถ้าชอบหรือไม่ชอบกดตั้งตรงนี้ได้นะครับ GST จริงๆ ก็คือเป็น gravity sensor นะครับ จะเป็นล็อกไฟล์อัตโนมัติ สูงกลางต่ำยังไงก็ได้นะครับ แต่โดยทั่วๆไปนะครับ เราจะตั้งเป็นปิดก็ได้ หรือเราจะตั้งเป็นกลางก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเราตั้งสูงเกินไปก็จะไม่ดีนะครับ เพราะว่า เวลาที่เราขับรถเนี่ยเกิดการชนกระแทกสั่นสะเทือน หรือแค่วิ่งตกหลุมอาจจะล็อกไฟล์ให้เราเยอะเกินไปก็ได้ อันนี้ก็เลือกแล้วแต่ที่เหมาะสม แต่โดยส่วนตัวผมตั้งเป็นปิดนะครับ ปกตินะครับเรากดเข้ามาเราจะเลือก Sync Time ตรงนี้นะครับ เวลาที่เรากด Sync Time ตรงนี้มันจะขึ้นว่า Setting Successful Sync Time แปลว่าเราเอาเวลาของเจ้าตัวมือถือของเราเนี่ย 15:22 นาทีเนี่ยไป sync ที่ตัวกล้องตรงนู้นเลย เพราะฉะนั้นตัวกล้องตอนนี้นะครับ 15:22 นาทีเราก็จะเห็นได้เลยว่ามันก็จะมีเวลาเนี่ยที่ตรงเป๊ะจากในมือถือเรา ใส่เข้าไปเรียบร้อยเห็นไหมครับ โดยที่ มันตรงมากๆ โดยที่เราไม่ต้องแบบมานั่งจิ้มมานั่งตั้งค่า ผมถึงบอกว่ากล้องที่มันมี Wi-Fi เนี่ยตอนนี้ทำแบบนี้ก็ค่อนข้างสะดวกนะครับ เพราะนั้นเราเรียนรู้กันไปแล้วว่าการตั้งค่าเวลาเนี่ยทำอย่างไรก็คือจะเป็นเรื่องของเจ้าตัว Sync Time นะครับ Reset Camera ถ้าอยากจะคืนค่าทั้งหมดก็ทำได้ Format SD card สามารถ Format SD card ได้ Firmware version App version ช่างมันว่าไม่ค่อยมีอัปเดตอะไรอยู่แล้ว ทั้งหมดนี้คือการตั้งค่าที่เราตั้งได้จากในตัวกล้องนะครับ แต่ที่เด็ดของมันนะครับ เจ้าตัวกล้องตัวนี้เนี่ย หมายถึงว่าปกติเนี่ยถ้าเกิดเราจะใช้ไฮไลท์ของการต่อ Wi-Fi ของเจ้าตัวนี้กับตัวนี้นะครับไฮไลท์ของมันคือการโหลดไฟล์ฉุกเฉินหรือไฟล์ที่เกิดการชนขึ้นมาแล้วเข้าไปที่อัลบั้มนะครับอัลบั้มจะมีให้เราเลือกอยู่ 2 อย่างก็คือ Camera Browser นะครับกับ Local File Camera Browser คือการดูไฟล์ที่ยังอยู่ใน Memory ของกล้องตัวนู้นนะครับแต่ถ้าเกิดเป็น Local File หมายถึงไฟล์ที่ดาวน์โหลดเข้ามาแล้วในตัวโทรศัพท์มือถือ อย่างตอนนี้เราอาจจะยังไม่ได้ดาวน์โหลดมาเราก็จะไม่มีไฟล์ใดๆ เราก็จะต้องเข้าไปที่ Camera Browser นะครับพอเราเข้าไปที่ Camera Browser ระหว่างที่เรามีการดาวน์โหลดไฟล์ หรือการดึงไฟล์มาดูนะครับ หน้าจอของมันจะพูดว่า Record Stop แล้วลองดูนะครับ ระหว่างนี้จะไม่มีการบันทึก เพราะเขาถือว่าเป็นการใช้ Network Playback Network Playback แปลว่าอะไรครับ แปลว่าการที่เราเอาเจ้ามือถือนี่มาต่อดูนะครับ มาต่อดูไฟล์นะครับ ระหว่างนี้การดูย้อนจะไม่สามารถบันทึกไปได้ด้วยพร้อมกันนั่นเองนะครับ เพราะนั้นอุ้ยตายเห็นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเข้ามาในนี้นะครับ เข้ามาในนี้ เราก็สามารถที่จะเลือกดูได้ว่าเราอยากจะดูไฟล์ไหน ลองดูนะครับ มันจะมีไฟล์นะครับ ดูชื่อไฟล์ ปี 2020 นะครับ 2020 จะลงท้ายด้วย 20 02 เดือน 2 วันที่ 22 นะครับ เวลา 6 โมงเย็น 39 นาที 14 วินาที นี่คือการดูนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเรียงกันตามแบบนี้ เพราะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าเราเกิดอุบัติเหตุตอนไหนเวลาไหนเนี่ย เราสามารถที่จะเลื่อนดูได้เลย โดยเฉพาะถ้าเกิดเราตั้งเป็นไฟล์ละ 3 นาที คุณก็จะเห็นได้เลยว่าเขาจะแบ่งเป็นไฟล์ละ 3 นาที เช่นตอนนี้6โมง45 นาที เห็นไหมครับ6โมง48 นาที6โมง51 นาที ก็จะวนลูปกันไปเป็นแบบนี้ อยากจะดูไฟล์ไหนใช่ไหมครับ เราก็สามารถที่จะกดเข้ามาดูเนี่ย เช่นผมกดดูไฟล์นี้ ก็จะเป็นจอภาพใหญ่ ๆ ให้เราดูนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเป็นแบบไหน แต่อย่างที่ผมบอกก็คือ เวลาที่เรากดเข้ามาดูในลักษณะนี้ เราไม่สามารถที่จะซูมเข้าซูมออกได้นะครับ ยกเว้นเราดาวน์โหลดไฟล์วิดีโอตัวนี้ออกมานะครับ ใส่ในมือถืออาจจะมีแอปพลิเคชันบางตัวที่สามารถทำให้เราใช้สามารถ pinch zoom เนี่ยเข้าไปได้นะครับ ซึ่งตัวนี้มันก็จะได้ยินทั้งภาพและเสียง เห็นไหมครับ ก็จะมีทั้งภาพแล้วก็เสียงออกมาสามารถกดกรอนะครับ ตัววิดีโอก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่เห็นไหมครับเนี่ยกดกรอวิดีโอ อย่างเงี้ยครับ กรอแล้วก็ play อารมณ์ทำนองนี้ ประมาณนั้นนะครับ แต่ว่า
เดี๋ยวเรามาดูลักษณะการใช้งานจริงกันบ้างครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นพูดแบบนี้ได้ไหมเพราะเขาก็บอกเอง
นี่ เห็นไหมครับว่าการดูการเล่นนะครับทั้งภาพและเสียงออกมาได้อย่างชัดเจนนะครับ ลองสังเกตดูว่าเราสามารถย้อนไปดูไฟล์เก่าๆก็ได้นะครับเนี่ยตั้งแต่ไฟล์เก่าไฟล์ใหม่ยังไงก็ได้นะครับ และไฟล์จะมีการแบ่งเป็น 3 แบบนะครับ เป็นวิดีโอนะครับก็คือเป็นไฟล์วิดีโอภาพนิ่ง ไฟล์อีเวนต์อาจจะเกิดจากการที่เราไปกดล็อกไฟล์นะครับหน้ากล้อง หรือเกิดจากการที่เราอาจจะไปเปิด G sensor นะครับแล้วล็อกไฟล์ให้เราอัตโนมัติ แล้วมันก็จะขึ้นต้นชื่อไฟล์ด้วย emergency นั่นเองนะครับ อย่างตรงเนี้ยเราอาจจะวิ่งขึ้นนะครับลานจอดนะครับ แล้วอาจจะไปชนกระแทกตึงตังอะไรแบบนี้ครับ มันก็เลยทำให้ตัวกล้องเนี่ยล็อกไฟล์ให้เราอัตโนมัตินั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้นะครับก็อาจจะต้องระวังด้วยถ้าเกิดใครเนี่ยที่ไปเปิดไฟล์ให้มันล็อกอัตโนมัติ เราอาจจะมีไฟล์แบบนี้เกิดขึ้นมากมายก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ระวังให้ดีนะครับสำหรับบางคนที่อาจจะเป็นรถเครื่องดีเซลอาจจะวิ่งถนนที่ค่อนข้างขรุขระก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะนะครับแล้วก็ไฟล์ photo นะครับก็คือไฟล์ที่ผมกดถ่ายเล่นไปเมื่อสักครู่นี้เห็นไหมครับก็มีไฟล์ photo ขึ้นมามากมายก็จะเป็นไฟล์ JPEG นะครับที่อยู่ในนี้เลยนะครับก็แล้วแต่นะครับว่าเราอยากจะดูเป็นไฟล์ไหนยังไงนะครับก็ลองกดเข้ามาดูกันนะครับทีนี้ทั้งหมดที่เราเข้ามาดูถ้าเราสังเกตดูดีๆจะมีแต่กล้องหน้าอย่างเดียวเพราะ ตัวหนังสือหลังสุดเห็นไหมครับเป็น F F คือ front นะครับก็จะเป็นแต่กล้องหน้าแต่กล้องรุ่นนี้มันเป็นหน้าหลังนะพี่ใช่กล้องรุ่นนี้มันเป็นหน้าหลังเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะดูหน้าหลังข้างหลังเนี่ยเราก็กดปุ่มนี้ ก็จะแสดงไฟล์ที่เขียนว่า R นะครับ R ก็จะเป็นไฟล์ที่เกี่ยวกับกล้องหลังอย่างเดียวนั่นเองนะครับเราก็สามารถที่จะดูไฟล์กล้องหลังอย่างเดียวได้เช่นเดียวกันเช่นเรากดปุ่มนี้นะครับก็เป็นการดึงไฟล์ของกล้องหลังมาดู
ตาเวลาขึ้นมามันก็ต้องมองแล้วพอโผล่ขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็ต้องมองแล้วซ้ายขวาที่จอดไม่มีหรือเปล่าเอา
เห็นไหมครับก็จะมีได้ยินเสียงค่อนข้างชัดเจนเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าใครจะบ่นอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือประโยชน์ทั้งหมดนะครับของเจ้าตัวกล้องรุ่นนี้นะครับเราสามารถที่จะย้อนดูย้อนหลังได้เราสามารถที่จะดาวน์โหลดไฟล์วิดีโอกลับมาเก็บได้เดี๋ยวเราลองดาวน์โหลดไฟล์วิดีโอมาเก็บในมือถือให้ดูสักหนึ่งอันนะครับว่าเวลาการดาวน์โหลดเนี่ยจะเป็นอย่างไรเช่นสมมุติว่าผมอยากจะดาวน์โหลดไฟล์นี้นะครับผมก็กดดู ว่าอันนี้จะเป็นไฟล์ที่ผมต้องการดาวน์โหลดสมมุติที่ต่างว่าไฟล์นี้จะเป็นไฟล์อุบัติเหตุก็แล้วกันนะครับผมกดไฟล์นี้ขึ้นมานะครับเวลาที่เราจะดาวน์โหลดนะครับ ให้เราเลือก edit กดติ๊กถูกไฟล์ที่เราจะโหลดนะครับและก็จะมีคำว่า save เราก็เลือก save ไป แต่ถ้าเกิดเราไปติ๊กหลายๆไฟล์จะ save ไม่ได้ไหมครับผมติ๊กหลายๆไฟล์ก็จะขึ้นว่า only one file can be download นะครับก็จะเป็นข้อจำกัดของซอฟต์แวร์นะครับเราก็เลือกอันเดียวเราก็ save นะครับระหว่างนี้เราก็รอจนกว่ามันจะโหลดเสร็จนะรอสักครู่หนึ่งนะครับ เราจะใช้เวลาไฟล์หนึ่งนะครับประมาณ3นาทีได้นะครับ3-5 นาทีนะครับเพราะว่า speed ของ Wi-Fi เนี่ยก็ จะไม่ได้ไวมากนะครับในการส่งนะครับแต่ว่าผมก็เชื่อว่ากว่าที่เราจะโหลดเสร็จเนี่ยยังไงเราก็โหลดเสร็จแล้วครับก่อนที่ ตำรวจนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจจะมาหรือก่อนที่ เจ้าหน้าที่ประกันนะครับพนักงานประกันภัยเนี่ยจะวิ่งมานะครับเราดาวน์โหลดไฟล์พวกนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วพอดาวน์โหลดเสร็จนะครับเจ้าไฟล์ตัวนี้มันก็จะอยู่ในโทรศัพท์เราแล้วเราจะเอาไฟล์ตัวนี้ไปอัปโหลดใส่ YouTube ส่งให้เพื่อนดูทางไลน์นะครับส่งไปให้ในกลุ่มนู้นกลุ่มนี้ดูก็ได้นะครับหมายถึงก็ใช้เป็นหลักฐานได้เลยนะครับหรือจะเอาออกมาคุยกันนอกรถกับคู่กรณีไปพังๆก็ยังได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ดาวน์โหลดมาเราดูได้เหมือนกันแต่เวลาที่เราดูเนี่ยมันจะกระตุกนะครับมันจะกระตุกเพราะว่า มันยังไม่ได้โหลดไงแล้วเราก็ต้องเอามือถือเนี่ยอยู่ใกล้ๆกล้องด้วยถ้าไม่อยู่ใกล้ๆกล้องก็คือดูไม่ได้นั่นเองพอเราดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บมันจะมาอยู่ใน local file นะครับซึ่งนี่ จะเป็น local file ที่เราดาวน์โหลดมาแล้วนะครับเช่นไฟล์นี้เราดาวน์โหลดมาแล้วเวลาที่เราจะเล่นนะครับก็จะใช้แบบไหนเล่นก็ได้นะครับแต่โดยทั่วๆไปถ้าให้ผมแนะนำนะครับเราโหลดถ้าเป็น Android ใช้ MX Player นะครับจะชื่อว่า MX เครื่องเล่นเนี่ยในการเล่นนะครับผมว่ามันก็ดูได้ง่ายแล้วก็ค่อนข้างชัดเจนดีนะครับภาพเสียงค่อนข้างชัดเจนจะสังเกตได้ว่า ภาพ ไม่กระตุกแล้วเหมือนตอนที่เราดู ในมือถือนะครับเวลาที่เราต่อ WiFi ในมือถือภาพไม่กระตุกแล้ว และถ้าเกิดเป็นตัวโปรแกรมนี้ครับเราสามารถที่จะ pinch zoom ได้นะครับ pinch zoom ได้เห็นไหมครับผมถึงบอกว่ามันอยู่ที่ตัวโปรแกรมในการเล่นนะครับตัวโปรแกรมในการเล่นบางตัวไม่สามารถที่จะซูมเข้าซูมออกได้ แต่โปรแกรมบางตัวสามารถที่จะซูมเข้าซูมออกได้เนี่ยเพราะฉะนั้น เราสามารถที่จะซูมได้เลยนะครับว่าเราอยากจะดูป้ายทะเบียนอะไรคันไหนนะครับและถ้าเกิดเราอยากได้ช็อตไหนนะครับก็ง่ายๆครับเหมือนแคปหน้าจอมือถือโทรศัพท์ก็คือ snap ภาพจากหน้าจอแล้วก็เก็บไว้เป็นภาพนิ่งได้ โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องเอามือถือเนี่ยมาถ่ายแต่อย่างใดนะครับจะสังเกตได้ว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาแล้ว เราก็จะสามารถที่จะทำอะไรกับมันก็ได้สำหรับใครนะครับที่อยากจะได้ตัวไฟล์นะครับไปแชร์นะครับหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วเราหาในแกลเลอรี่ไม่เจอนะครับผมแนะนำว่าถ้าเราใช้ Android นะครับในทุกๆเครื่องของ Android เนี่ยจะมีตัวคล้ายๆของ Samsung ตัวนี้ครับที่ชื่อว่าตัวไฟล์ส่วนตัวนะครับหรืออาจจะเป็นตัวจัดการไฟล์เขาอาจจะเรียกคนละแบบแต่มันเป็นแอปพลิเคชันตัวหนึ่งที่มันติดมากับ Android แล้วก็คล้ายๆกับ My Computer นะครับเรากดเข้ามาในนี้นะครับเรากดเข้ามาในนี้ แล้วเราเลือกไปที่จัดเก็บภายในนะครับมันจะมีโฟลเดอร์ตัวหนึ่งครับที่ชื่อ Car_DVR ก็คือเป็นโฟลเดอร์นะครับแบบที่เราใช้ในแอปพลิเคชันเมื่อสักครู่นั่นเอง เรากดเข้าไป จะเห็นว่าไฟล์ทั้งหมดที่เราดาวน์โหลดมานะครับจะอยู่ในนี้ แล้วเวลาที่เราจะแชร์ไฟล์ไปที่ไหนนะครับเราก็สามารถที่จะกดปุ่มนี้นะครับกดตัวนี้แล้วใช่ไหมครับเราก็สามารถที่จะกดแชร์ไปที่อื่นได้ กดแชร์ไป กดแชร์อยากจะแชร์ไปไหนครับอยากจะแชร์ไป Line อยากจะแชร์ไป WeChat อยากจะแชร์ไปตัวจัดการเพจอยากจะแชร์ไป Facebook อยากจะส่งเข้าอีเมลได้หมดนะครับได้หมดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะเข้ามาหานะครับไฟล์ทุกไฟล์ที่เป็นไฟล์วิดีโอจากตรงนี้ได้เลยนะครับก็ไม่ได้ยากมากหรือแม้กระทั่งเราสามารถที่จะเข้ามาดูไฟล์ตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับวิธีการดูก็เหมือนกันกดแล้วก็เลือกโปรแกรมที่เราต้องการจะเล่นนะครับอย่างนี้อย่างที่ผมบอกผมใช้เจ้าตัว MX Player ใช่ไหมครับผมก็กดเข้าไปแล้วผมก็กดอาจจะกดทุกครั้งนะครับในการเล่นแล้วก็กดเริ่มต้นใหม่ไปเลย
ตาเวลาขึ้นมามันก็ต้องมองแล้วพอโผล่ขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็ต้องมองแล้วซ้ายขวาที่จอดไม่มีหรือเปล่าตา
เห็นไหมครับก็จะได้ยิน เสียงแฟนผมบ่นเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็สามารถที่จะซูมเข้าซูมออก pinch zoom แบบที่ผมบอกได้นะครับตามสะดวกครับ โอเคครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เนี่ยก็น่าจะเรียกได้ว่าเป็นการใช้งานที่ครอบคลุมทั้งหมดแล้วนะครับของเจ้าตัวแอปพลิเคชันที่ชื่อ car_dvr นะครับแน่นอนว่าแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ได้กับเจ้าตัว Dcam นะครับ Pro 3 นะครับแล้วก็ Pro 3 Duo ก็คือไม่ว่าจะเป็นรุ่นกล้องหน้าอย่างเดียวแล้วก็รุ่นกล้องหน้าหลังเนี่ยก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับแล้วเจ้าตัว Car_DVR เองนี้ก็รองรับกับการใช้งานของกล้องบางประเภทกล้องบางยี่ห้อในตลาดเช่นเดียวกันนะครับถ้าเกิดคุณใช้เจ้าตัวแอปพลิเคชันตัวนี้อยู่นะครับคุณมาดู คลิปวิดีโอนี้นะครับก็เดาว่าแม้ว่าจะไม่ได้ใช้ยี่ห้อนี้ คุณอาจจะได้ประโยชน์ไปใช้เหมือนกันนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าหวังว่าวิดีโอสั้นๆนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะครับสำหรับตัว Dcam นะครับถ้าเกิดใครสนใจนะครับก็ดูตามรายละเอียดนะครับข้างล่างวิดีโอนี้นะครับใครใช้งานแล้วมีปัญหานะครับเจ้าตัวนี้ก็มีศูนย์บริการนะครับก็แน่นอนแหละว่าคุณสามารถที่จะดูรายละเอียดใต้วิดีโอได้เช่นเดียวกันนะครับเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าขอบคุณมากๆที่ติดตามกัน แล้วเจอกันขอให้คุณได้กล้องติดรถยนต์ที่ถูกใจครับสวัสดีครับผม